โอเค สวัสดีครับ พบกับผม iix Frank Channel Gaming นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Exit ชื่อเกมว่า Exit สิบ สิบเก้า หรือจะเรียกว่าเป็นออก สิบเก้า นะครับ มันคือคำเรียกว่าออก สิบเก้า มันคืออะไร พี่ก็ไม่รู้พี่ไปหาเกมมา มันคือออก สิบเก้า คือ พี่ไม่รู้ว่ามัน มันเป็นเกมแนวอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยแหละนะครับ ก็วิดีโอไม่ยาวนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองมาเล่นกันดีกว่า รีวิวในนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีปรับตั้งค่านะครับ โอเค ไป พี่ไม่รู้ต้องลองเล่นก่อน โอ้โห ขอทางเราจะออก ถ้า ending จะไม่มี ฮะ What อ่า it it สิบเก้า โลซีโวโด เอลอียี่สิบสี่ เดี๋ยวผมขอแปล แปลชั่วโมง อ่า พี่ไม่รู้ รู้จักทำไมมันเหมือนมันเป็นภาพอะไรนะ อ่า มันดูเหมือนเป็นคล้ายๆกับทีวี ใช่ ภาพจอทีวี แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้รถเรา รถเราก็สตาร์ทไม่ได้ด้วย น้ำมันหมด ออก ควบคุมเมาส์ก็จะยากนิดนึง มองมุมมองก็ยากนิดนึงนะครับ อ๋อมองเร็วมันมันช่วยอะไรไม่ได้ กดชิปวิ่งได้นะครับ เขาให้เดินไปไหนไม่รู้อะ jump scare จะมีไม่เอ่ย สงสัยรถ รถน้ำมันหมดก็ต้องเดินไปเองแล้วนะครับ เฮ้ย ผมเห็นตรงฟาร์มนะ พี่ไม่รู้อะเห็นตรงฟาร์ม คุณสามารถวิ่งได้นะครับ วิ่งได้ วิ่งก่อน มันจะช้าเกินไป ทำไมดูลักษณะมันไม่ค่อยเหนื่อยอะไร เอ็ดยีสิบเก้า เดี๋ยวพี่ไปดูข้างบนก่อน อันนี้น่าจะเป็นถนนเนาะ ถนนขึ้นบนอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปดูสำรวจอะไรแป๊บ ไม่ค่อยมีอะไร Let's go พี่ไม่แน่ใจอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เดินไปเดินมา อ๋อเจเบ็ด อ่าฮะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ เดี๋ยวพี่ขอเบาก่อน อ๋อฮะ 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 ไม่โอแล้วตอนตรงเนี้ยไม่โอแล้ว สีแดงไปหมดเลย What the hell is this guy? What happened? ไปได้ไหม ทางปิดคืออะไรเอ่ย มันเป็นฟาร์มปะ อ่ะที่ ไม่มี เราวิ่งไปดีกว่า เออ ไม่ใช่ละ อุ้ย ถ้าหากอาทิตย์ตกดิน จะไป อ้อ อ๋อฮะ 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 ตายแล้ว โอ้โห แวว มันคืออะไรนะครับ มันเห็นป้ายตรงนี้บอกว่าอิดอิดสิบเก้า เออรู้รู้ เดี๋ยวเบาไว้ก่อน เชิญครับ อ๋อ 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 ไหนนะครับ อ้าวไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ยิดอิดสิบเก้าไหนอะ หืม มาเจอตรงนี้ คืออะไร ตู้ตู้โทรศัพท์อืมใช่ตู้โทร เราได้ยินเสียงกับจาก โทรศัพท์ อืม โอเคโอเค โอ้โห โอ้โห เข้าไปยังไงล่ะ อ่ะยังไง โอ้โหเป็นสีม่วงหมดเลย เออ What is it? What is it? คืออะไร นั่นอะไร What is it? What is it? อ๋อหินโทษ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 มันคือหิน ตกใจนึกว่าอะไรนึกว่าอะไร มันให้ไปทำอะไรหรือเปล่า งงนะ เป็นสีม่วงมาเลย <laughs> เป็นสีม่วงมาเลย โอเค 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 พี่ก็งง พี่ก็งงตอนเนี้ย ให้ไปหาต้นไม้ใช่ไหม โอเค โอเค คืออะไรเลย What is it? อืม มันคือโอ้ย Run tail over the declining อ๋อฮอมืดเลย แล้วจะไปทางไหนเนี่ย อิทอิทเก้าแล้วจะให้ไปทางไหน โอ้โห มืดเลย ไปไหนต่ออ่ะ ไปทางนู้นต่อใช่ไหม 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 ไปทางไหน มืดก็มืดโอ้วันก็ เดี๋ยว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  อ้าว อะไรอะ What? ฮะ มาผิดที่เหรอ ฮะ ยังไง อยู่ดีๆโดนกลับไปเฉยครับ ให้ไปหาอะไรตรงไหนเปล่า อิทอิทเก้าอะไรเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ อ้าวโดนกลับมาเฉย คืออะไรครับ ให้ไปอยู่ที่รถเปล่า ยังไงอะ ยังไงครับ พี่งงครับตอนเนี้ย ให้ทำอะไรไม่รู้อะ อิทอิทสิบเก้ามันให้ทำอะไร ให้ไปตรงนู้นใช่ไหม กลับ แน่นอนมันคืออะไร อย่านะ อย่ามืดนะ คืออะไร What is it? ฮะ What is it? อืม ให้ทำอะไรไม่รู้อ่ะ อิดอิดสิบเก้า เขาไม่ไปเดินทางที่อื่นเปล่า รู้แล้วอ่ะ อ่ะ อือฮึ อือฮึ อ๋อเดวิด อ๋อ เดวิด โอ้ยอุ้ยเออโอ้โห โอ้ยมืดก็มืดอีกแล้ว โอ้ what the fuck โอ้ย ไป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 กลับไปที่เดิม เดี๋ยว มีอะไรไหม ว่า เฮ้ย โอ้ดำปีเลย ดำ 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 โอ้ย ดำหมดเลย ทำอะไร นี่ก็งงนะ เอ๊ะยังไงอะ แป๊บ โอ้โห ดำก็ดำเลย เข้ารถทีเดียวก็ดำ คืออะไร โอ้โห มืดก็มืดด้วย โอ้โห พระเจ้าแม่เจ้า โอ้ my god ต้องวิ่งไปอีกแล้ว อืม เจออีกแล้ว เจอตรงนี้อีกแล้ว อันนั้นที่เราผ่านมาแล้ว ผ่านแล้ว เดี๋ยวลองไปสำรวจ อ๋อ fuck ไปไม่ได้ สูงเกิน รู้สึกว่ามัน มันแปลกๆแล้วล่ะ ดูจอก่อนสิ มาเจอตรงตู้โทรศัพท์ อืม โอ้แวว แวว มาเจอตรงตู้โทรศัพท์ กดโทรได้ไหม เอ๊ะ ยังไง มาไปไหนต่ออ่ะ ฮะ ยังไง ยังไง ขอถามดิว่าให้ไปทำอะไร งง พี่ก็งงนะ <laughs> ให้ทำอะไรอ่ะ ฮะ มาเจอตรงนี้อีกแล้ว โอ้ย ปีนก็ปีนยาก เฮ้ย what the hell is this guy อืม เจอตรงนี้แล้ว โอ้ เจอเชือกด้วย กดอะไรไม่ได้ ไป ไปตรงนู้นได้ปะ ไปตรงนู้นได้ใช่ไหม โอ้ย เสียง ไปตรงนู้นได้ใช่ไหม ตรงนู้นเป็นอะไรอ่ะ ก็ไม่ให้ไปอยู่ดี เอ๊ะ เอ๊ะ ฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เบาก่อนเบาก่อน เฮ้ย อะไรครับ อะไรครับ เฮ้ย อะไรครับ อ้าวมาเจอตรงเดินนี่นะ ถ้าสมมติว่าให้ทำอะไรเนี่ย ก็ไม่ใช่ตรงนี้อีก ก็ไม่ใช่ตรงนี้อีก ไอ้อะไรนะที่มันมีต้นไม้อะไรนะ อ่าดู อะไรใช่ไหม มืดอยู่ดี โอ้โหเสียง จะโดนติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ฮัลโหล ดูซิไอ้ครับ โอ๊ยไปไม่ได้ โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ยไปไม่ได้ แป๊บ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 ขึ้นก่อน อ่ะ ดำทั้งหมด โอ้โห โอ้โห ดำกระดำ เสียงเสียงตามเสียง ฮะ โอ้ยดำ ดำก็ดำ มันไม่มีอะไรอ่ะเออไม่ใช่เลย The Ending อ้าวจบแล้ว <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะ พอให้ไปอะไรไม่รู้อะ พอหลังจากที่มันมี Exit สิบเก้า เรียกว่าทางออกสิบเก้านะครับ หนึ่งทับสี่โอ้โหแม่เจ้า ก็ เป็นเกมอาจจะให้เดินสำรวจ มีอะไรที่มีสิ่งนี้แปลกๆแปลกๆเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย